สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมสำหรับ อี พี นี้ปริศนาธรรมพระอาจารย์ชัยชนะมาแล้วนะครับ อีกหนึ่งแนวทางที่หลายๆท่านติดตามกันอยู่นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแรงใจอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับมาดูกันที่ปริศนาธรรมของพระอาจารย์ชัยชนะกันนะครับ ใบปริศนาธรรมพระอาจารย์ชัยชนะงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็จะเป็นใบนี้นะครับ พระอาจารย์ชัยชนะให้ปริศนาธรรม นะครับ ดูดี คิดดีเป็นเศรษฐีเด้อนะครับ ดูดีคิดดีเป็นเศรษฐีเด้อ นะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ในใบปริศนาธรรมนะครับ จะมีอะไรซ่อนอยู่ มีคำว่า M ร้อย เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ หรือว่า เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สองโหล นะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สองโหลนะครับ อันนี้ก็คือใบปริศนาธรรม นะครับเดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์ดูนะครับ เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ สองโหล นะครับ จะมีความหมายอย่างไรนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ผิวเผินก็จะเห็นได้ว่าเหมือนจะมีตัวเลขที่ชัดเจนอยู่นะครับ ก็คือ หนึ่งห้าศูนย์ อันนี้น่าจะชัดเจนนะครับ แต่ถ้าดูตัว M ก็จะคล้ายๆกับเลขสาม ตะแคงอยู่ นะครับ หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ถ้าดูตะแคงแบบนี้ก็จะเห็นว่าเป็น สาม หนึ่ง ห้าศูนย์ หรือ สามหนึ่งเก้าศูนย์ นะ นะครับ ส่วนอีกมุมหนึ่ง คำว่าสองโหลนี่พอตีลังกาก็อาจจะเป็นเลขเจ็ดหรือเปล่านะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าตีลังกากลับหัวขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นอย่างอย่างอย่างที่ได้แจ้งไปนะครับว่าคำว่าสองโหลเนี่ยอาจจะเป็นเลขเจ็ดชัดเจนเลย นะครับ ซึ่งพอตีลังกามาเราจะเห็นได้ว่า ตัวเลขก็จะขึ้นมาอย่าง เอ่อเก้า เก้าเจ็ดศูนย์อย่างเงี้ยนะครับ เก้าเจ็ดศูนย์นี่ก็จะ เอ่อศูนย์เก้าหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะน่าจะชัดขึ้นมา ทีเดียวเลย นะครับ ถ้าดูจากดูจากตัวเลขนะครับ น่าจะมี สาม มี หนึ่ง มี ห้า มี ศูนย์ มี สอง มี หก มี สี่ อันนี้คือ ถ้าดูในใบในมุมตรงๆนะครับ ถ้าดูในมุมตรงๆ ก็น่าจะมี สาม มี หนึ่ง มี ห้า มี ศูนย์ มี สอง มี หก มี สี่ ข้างล่างนี้ก็ สอง หก สี่ หก สอง สี่ อย่างเงี้ยได้นะครับ แต่ถ้าอย่างที่บอกนะครับ ถ้าตีลังกาขึ้นมันก็จะเป็นเจ็ด นะก็จะมี เจ็ด มี เก้า มี เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาละครับ ก็ฝากเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับใบปริศนาธรรมพระอาจารย์ชัยชนะนะครับ ใครเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรลองดูแล้วกันนะครับ ดูดีๆอาจจะเป็นเศรษฐีก็ตามตามใบปริศนาธรรมนะครับ ว่าเอาไว้นะครับ ในส่วนของอีกหนึ่งตัวเลขนะครับ มีเลขยอดอธิษฐานจิตนะครับ ในวันงานนะครับของพระอาจารย์ชัยชนะนะครับ ก็จะเป็นยอด สองเก้าสี่หนึ่งห้า นะครับ เป็นยอดอธิษฐานจิตนะครับ สองเก้าสี่หนึ่งห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขชัดเจนนะครับ เอาละครับ ในช่วงท้ายไปดูแนวทางตัวเลข หวยซองที่เก็บตกในช่วงท้ายนะครับ เม่นมากขั้นเทพ ช่วงนี้ก็ถือว่าสูตรเดินดีนะครับ เข้าติดต่อกัน งวดนี้เด่น เก้า นะครับ มี เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเก้า นะครับ ฝากแนวทางเอาไว้ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเก้า สายวิ่งสายรูด เก้า นะครับ ใบเต็มมังกรเมรัยนะครับ แปดหก แปดเก้า แปดสอง เก้าหก เก้าเก้า เก้าสอง ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์สอง หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งสอง นะครับ อันนี้ใบเต็มของ มังกรเมรัยนะครับ เชฟจะปิดท้ายกันที่ สิบ เลขดังแม่จำเนียนนะครับ งวดนี้ สิบ เลขดังแม่จำเนียนมีเลขอะไรขายดี แล้วก็รวมแนวทางเลขมงคลหน้าตามนะครับ ที่ทางแม่จำเนียนได้รวบรวมเอาไว้ให้นะครับ ก็จะมีสิบเลขขายดีนะครับ สี่ เจ็ด เจ็ด สอง หก ห้า สอง หก หก แปด หก สี่ เก้า แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า นะครับ อันนี้คือสิบเลขขายดีนะครับ สี่ เจ็ด เจ็ด สอง หก ห้า สอง หก หก แปด หก สี่ เก้า แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า นะครับ นอกนั้นก็จะมีตัวเลขที่ให้มาครบรอบ หกร้อยหกสิบแปด ปี พระพุทธชินราชนะครับ วันที่ หก เดือน หก ปี หกแปด นะครับ สมเด็จโตครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปี ยี่สิบสอง มิถุนายน สองสี่หนึ่งห้า หกสิบสี่ พรรษานะครับ สม- สมเด็จโตนะครับ วันประสูติสมเด็จพระสังฆราชนะครับ ยี่สิบหก มิถุนายน สองสี่เจ็ดศูนย์ อายุปีนี้สมเด็จพระสังฆราช เก้าสิบแปด ปี เจ็ดสิบแปด พรรษานะครับ วันอานันทมหิดลนะครับ ศูนย์เก้า มิถุนายน สองสี่แปดเก้า ครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปีนะครับ เลขสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทิดานะครับ พระราชินีนะครับ สาม มิถุนายน สองห้าสองหนึ่ง ปีนี้ สี่สิบเจ็ด พรรษานะครับ เลข หกศูนย์สาม มาแรงทีเดียวนะครับ บิ๊กสุนายกคนที่ สิบเก้า เสียชีวิตวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด อายุ เก้าสิบเอ็ด ปีนะครับ พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ เลขพุ่มพวงนี้ก็ดังมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายมีเลขอาจารย์กอลาบลอย แล้วก็ม้าสีหมอกนะครับ มาฝากกันนะครับ ก็ลองดูนะครับ ใครชอบตัวไหน หรือว่าใบไหน ก็ฝากเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ